สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ ตอนนี้ผมจะมาทำบทสรุป EP ที่ 1 ใน chapter ที่ 10 กัน ซึ่งในชื่อ chapter เนี้ยคือสงครามนั่นเอง นะ มาเรามาดูกัน ซีนแรกก็คือมุ่งหน้าสู่เขตสงครามมา ผนึกของดัฟฟาวเนี่ยโดนปลดไปแล้ว2ส่วนด้วยฝีมือของกลุ่มต่อต้านนะฮะ ดังนั้นเนี่ยกองทัพราชอาณาจักรจึงจำเป็นต้องทำสงครามกับ กลุ่มต่อต้านอย่างจริงจังแหละ ซึ่งแน่นอนว่ากองทัพในครั้งเนี่ยนำทัพโดยจิปมูนนะ องค์จักรพรรดิจิปมูน แล้วก็มีเอลวิง กุสตาฟ แล้วก็เกลดา ก็คือมีทัพของจิปมูน ทัพของเอลวิง ทัพของกุสตาฟ แล้วก็ทัพของเกลดานะ ซึ่ง เป็นทัพที่ใหญ่โตที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก็คือมัน จำนวนสมาชิกเยอะมาก ก็คือเป็นกองทัพที่ใหญ่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ย กลุ่มต่อต้านเองเนี่ยก็ได้เอาทัพทั้งหมดเนี่ยเดินหน้าเข้าไปสู่เขตสงครามอังกีเวียนะ เพื่อที่จะตัดสินกับ กองทัพของราชอาณาจักรอีกเช่นกันนะ ส่วนกลุ่มอัศวินแก่ขาวเองเนี่ยเพื่อที่จะยับยั้ง การคืนชีพของดัฟฟาวเนี่ย จึงได้ตัดสินใจเป็นพันธมิตรของ กองทัพราชอาณาจักรจึงเข้าสู่เขตสงครามอังกีเวียด้วย จนในที่สุดตอนนี้เนี่ย กองทัพราชอาณาจักรกับกลุ่มต่อต้านเนี่ยก็ได้เข้ามาสู่เขตสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะเกิดสงครามนะฮะ
とうとう始まってしまうわね。帝国軍と反乱軍の戦いが。
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้สินะ กองทัพ สงครามระหว่างกองทัพกับ กองทัพราชอาณาจักรแล้วก็กลุ่มต่อต้าน อันนี้คืออนามารีนะ ก็จะเป็นแม่ของนางเอกสเตล่านั่นเอง
中立を維持するのが我が白羊騎士団の掟ですが。
ส่วนคนนี้เนี่ยคือสเตล่านะ ก็จะเป็นนางเอกของเกมนี้ กลุ่มอัศวินแกะขาวของพวกเราเนี่ย เป็นกลุ่มที่เป็นกลางไม่อยู่ฝักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ก็คือ เป็นกลุ่มอิสระที่เป็นกลางนะครับ เพียงแต่ว่าในสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ย
ダークファルス復活を阻止するために今回は帝国軍側に参戦します。
เพื่อที่จะยับยั้งการคืนชีพของดาร์ฟฟาวเนี่ย ในตอนนี้จึงจำเป็นต้องร่วมมือกับกองทัพราชอาณาจักร
苦渋のご決断かとは思いますが、大変ありがたく思います。
ช่างเป็นการตัดสินใจที่ยากยิ่งเลยนะคะ แต่ว่าต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ร่วมมือกับพวกเรา
反乱軍の手によってダークファルスの封印、精神と魔力は
ผมลืมอธิบายคนซ้ายเนาะ
すでに解かれました。
คนซ้ายก็คือโรซาลินนะ ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเอกหลัก 4 คน เรื่องนี้หนึ่งในตัวเอกหลักอ่ะมันจะมี 4 คนนะ ก็คือสเตล่า โรซาลิน ยูริ แจสปานะ โอเค เรามาพูดกันต่อ ตอนนี้ผนึกของดาร์ฟฟ้าวอ่ะโดนปลดไปแล้ว 2 ส่วนด้วยฝีมือของกลุ่มต่อต้าน ซึ่งผนึกที่ว่าเนี่ยก็คือมีวิญญาณนะ แล้วก็แกนพลังเวทที่โดนปลดไปแล้ว
最後の封印、魂が解放されてしまえば、最新ダークファルスが復活してしまいます。
ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้ทำการปลดผนึกอย่างสุดท้าย คือแกนพลังวิญญาณแล้วก็เทพปีศาจดัฟฟ้าวเนี่ยจะได้กลับมาคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง
そうすれば世界は再び滅亡の危機に瀕することでしょう。
ถ้าเกิดดัฟฟ้าวกลับมาคืนชีพได้เนี่ย โลกนี้จะเข้าสู่ยุคหายนะอีกครั้งหนึ่ง ก็คือน่าจะโลกแตกนะฮะ
それだけは絶対に避けねばなりません。
เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเนี่ย จะไม่ให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้อีกเด็ดขาด
この戦いはダークファルスが完全復活を遂げる前に討ち取る最後の機会。
สงครามในครั้งนี้มีเป้าหมายที่ยับยั้งการคืนชีพดัฟฟ้าวอย่างสมบูรณ์ แล้วก็คือขัดขวางการปลดผนึกอย่างสุดท้าย
私も白羊騎士団の一員として全力を尽くす所存です。
ตัวฉันเองเนี่ยในฐานะที่เป็นหนึ่งในกลุ่มสมาชิกหนึ่งในกลุ่มอัศวินแกะขาวเนี่ย ก็จะช่วยอย่างเต็มที่เลย
ただ、騎士団の重要な戦力が失われてしまったのが残念です。
เพียงแต่ว่ากำลังรบในกลุ่มอัศวินแกะขาวตอนเนี้ยเราสูญเสียกำลังรบหลักไปอะนะ ก็เลยทำให้ค่อนข้างแย่
そうですね。
นั่นสินะ
まさかジャスパーが騎士団から離脱してしまうなんて。
ก็ไม่นึกเลยว่าคนอย่างแจสปาจะมาถอนตัวจากกลุ่มอัศวินในตอนนี้นะ โอเคฮะ เราก็ได้รู้ในจาก part ที่แล้วนะ ที่ว่าตัวแจสปาเนี่ยเขาขอถอนตัวจากกลุ่มนะฮะ แต่เหตุผลเป็นอะไรนั้นเรามาดูการถอนตัวจากกลุ่มของแจสปาครึ่งแรก โอเค ขอตั้งสมาธินิดนึง หลังจากที่ออกจากเกาะไปแล้วเนี่ย กลุ่มอัศวินแกะขาวเนี่ย กำลังมุ่งหน้าไปที่ ก็คือก่อนที่จะมุ่งหน้าไปอันกิเวียนะ เขตสงคราม ที่ค่ายกลุ่มอัศวินแกะขาวนะ
ジャスパー、本当に騎士団を抜けてしまうの？
เจสป้า นี่นายเอาจริงเหรอ ที่คิดจะถอนตัวจากกลุ่มนะ
すまねえ。
ต้องขอโทษด้วยนะ
ジャスパーさん、どうしてなんですか？
คุณแจสป้า เพราะอะไรล่ะคะ
今までずっと一緒に戦ってきてくれたのに。
ทั้งที่พวกเราเนี่ยช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนถึงตอนนี้แท้ๆ
戦うための原動力が俺の中から消えちまったんだよ。
ข้าน่ะสูญเสียเหตุผลในการต่อสู้ ไปแล้วล่ะ ตัวข้าในตอนนี้เนี่ยไม่มีกระจิตกระใจอยากจะสู้แล้ว
俺はこれまで故郷の島を滅ぼしたローの奴らへの反発と、
เดิมทีตัวข้า เหตุผลต่อสู้ในของตัวข้าเนี่ยเกิดจากเหตุการณ์ในที่เกาะไป ก็คือเกาะไปมันโดนเผาด้วยฝีมือของฝ่ายรอนะ
戦わずに死んでいった親父への怒りに突き動かされて戦ってきた。
เพราะการกระทำของพ่อที่ไม่ทำอะไรเลย จนทำให้ทุกคนต้องตายในเหตุการณ์นั้นเนี่ย เป็นเหตุผลในการต่อสู้ของข้า ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ ถ้าใครดู part ที่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกาะไปเนี่ย เดิมที แจสป้าคิดว่าเกาะไปอ่ะมันโดนเผาด้วยฝีมือของกองทัพราชอาณาจักรนะฮะ แล้วก็แค้นที่พ่อตัวเองเนี่ยไม่ลงมือทำอะไรเลย ก็เลยเป็นเหตุผลในการต่อสู้ของแจสป้าในช่วงแรกของเกมนะฮะ ที่เราจะรู้เลยว่าทำไมแจสป้าเนี่ยท่าทางแค้นกองทัพราชอาณาจักรซะเหลือเกินนะฮะ แต่ในตอนนี้มันเริ่มก็เฉลยไปแล้วไปดูในคลิปที่แล้วแล้วกันนะ โอเค เรามาว่ากันต่อ สเตล่าก็เงียบไปนะฮะ
だがよ、それは俺の思い込みだった。島を滅ぼしたのはローじゃなかった。
แต่ว่านั่นน่ะ นั่นเป็นเพียงแค่มุมมองของข้าคนเดียว ก็คือสิ่งที่เขาคิดไปเองนั่นแหละ เรื่องราวที่ก่อไปเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดจากฝีมือของฝ่ายโล
そして親父はダークファルスと勇敢に戦って死んでいったことを知った。
รวมถึงเรื่องราวของท่านพ่อด้วย โอยาจิเนี่ยมันน่าจะพ่อเฉยๆเนาะ รวมถึงเรื่องราวของพ่อเนี่ย ที่ได้เสียสละตัวเองที่จะต่อสู้กับดาร์คฟาวเพื่อให้ทุกคนได้หนีออกมาได้
まあ要するに俺は何も知らずに回りしていた単なるアホだったのさ。
หลังจากที่ได้รู้เรื่องราว เรื่องนั้นแล้วเนี่ย มันทำให้ตัวข้าที่ผ่านมาเนี่ย ทำอะไรบ้าๆบอๆเหมือนไอ้โง่เลยล่ะ ก็จริงนะ
そんな。
แล้วกันสิ
というわけだよ。俺はシェルタンの森に戻ることにした。
จากนี้ไปเนี่ยข้าก็จะไปกลับใช้ชีวิตที่ ป่าแถวท่าเรือของเชลดอนนะ
これからどうするか、
ก็คือจุ
一度じっくり考えてみないと
ดที่เราไปเจอเจสป้านั่นแหละ
な。すまねえが、ここで抜けさせてもらう。
ต้องขอโทษด้วยละกัน ที่จู่ๆถอนตัวกระทันหันแบบนี้นะ ยูริที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ย ก็ได้คิดว่านะฮะ อันเนี้ยน่าสนใจ เป็น choice ที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดเท่าที่มีมาเลยนะ คือที่ผ่านมาเนี่ย choice ของยูริเนี่ยมันก็จะมีแอบตลกด้วย แล้วก็จะมีแอบแบบพระเอกโชเนนก็มี แต่ส่วนมากผมจะเลือกความเป็นจริงฮะ เพราะว่าโอเคเดี๋ยวผมจะให้เหตุผลแต่ละข้อแล้วกัน เพราะว่าข้อนี้ผมวิเคราะห์และแยกแยะแบบหนักมากในสมัยก่อน คือข้อแรกเนี่ย เราต้องการพลังของนายนะแจสปา ซึ่งอันเนี้ยมันจะแนวเป็นพลังมิตรภาพถูกไหม แต่ว่า ในตอนเนี้ย ตัวแจสปาเขาได้สูญเสียเหตุผลในการต่อสู้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ work แล้วบวก ถึงแม้ว่าทั้งสอง choice เนี่ยมันก็จะไป one way เหมือนกันหมดก็คือ แจสปาเนี่ยยังไงก็ต้องถอนตัวอยู่ดีนะ ก็คือถอนตัวเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าบทพูดจะต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เลือกข้อแรกนะฮะ ผมเลือกข้ออันล่าง ซึ่งข้ออันล่างเนี่ยคือ เข้าใจแล้ว ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะ ก็จะเป็นแนวที่เข้าใจความรู้สึกแจสปาซึ่งหลายคนอาจจะฟังดูว่า เฮ้ย ทำไมไม่เป็นสายโชเนนซะหน่อยวะ คือเอางี้นะ ผมจะพูดในมุมมองที่ แปลเนื้อเรื่องมาแล้วนะ คือ เจสปาในตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปอ่ะเขาสูญเสียเหตุผลในการต่อสู้ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพาคนที่ไม่มีกระจิตกระใจสู้ไปทำสงครามเนี่ยหรือว่าไปช่วยสู้รบอะไรก็ตามเนี่ย มีแต่พาไป เขาเรียกไงนะทำให้เขาอ่ะเป็นตัวถ่วงเปล่าๆแล้วก็ รวมถึงเอาชีวิตของเขาไปทิ้งอ่ะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีคือปล่อยให้เขาทำตามที่ตัวเองคิดดีกว่านะก็คือเลือกข้อ2มา
わかった。今までありがとう、ジャスパー。
เข้าใจแล้วล่ะ จนถึงตอนนี้ขอบคุณนายมากเลยนะแจสปา
ユーリ。
どうしてジャスパーさんを止めないの？
อันนี้สเตล่าว่ายูรินะฮะ ยูริทำไมนายไม่รั้งคุณแจสป้าเอาไว้ล่ะ
ジャスパーだってきっと考えに考え抜いて決めたことなんだと思う。
แจสป้าในตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่ตัวเขาเองนะ ในตอนนี้คือเขาไม่มีเหตุผลที่จะต่อสู้แล้วนะ
それに今の僕たちを待っているのは帝国軍と反乱軍の一大決戦。
อีกอย่างนะ ในอีกไม่ช้าเนี่ย พวกผมเนี่ย คือตัวยูริจะ พูดไอตัวยูริเขาจะพูดถึงตัวเองไปว่าพวกผมนะ แบบคนสุภาพหน่อย ในอีกไม่ช้าเนี่ย พวกผมอ่ะจะเข้าสู่สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือสงครามของกองทัพราชอาณาจักรแล้วก็กลุ่มต่อต้าน
迷いがあるようでは厳しい戦いの中で命を落としてしまうかもしれない。
ถ้าขืนพาแจสป้าในสภาพแบบนี้นะ นอกจากที่ทำให้เขาเป็นตัวถ่วงของกลุ่มแล้วเนี่ย ยังเอาชีวิตของเขาไปทิ้งอีกนะ ก็คือพาเขาไปตายดีๆนี่เองอะสเตล่าที่เถียงไม่ออกนะฮะ
理解してくれとは言わねえ。無責任なこともよくわかってる。
จริงอยู่ว่าที่พูดมาเนี่ย อาจจะดูเป็นคำขอที่เห็นกับที่ดูเป็นเห็นแก่ตัวไปหน่อย เหรอ ก็คือตัวเจสป้าเขาบอกว่าที่ผ่านมาคำพูดของเขาอ่ะดูเป็นคำขอที่ดูเห็นแก่ตัวมากๆนะ ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยเขาก็เข้าใจความรู้สึกนั้นดี ในตัวเจสป้าเขาจะสื่ออย่างนี้
だがよ、今まで俺を支えてきた何かがガラガラと崩れちまったんだ。
แต่ว่าตัวข้าในตอนนี้เนี่ย ไม่อาจจะช่วยพวกเจ้าได้เต็มที่หรอกนะ ก็คือคนมันสูญเสียความเหตุผลในการต่อสู้ไปแล้วอะ
今の俺はこれ以上戦えね
ตัวข้าน่ะ
え。許してくれ。
ก็คือตัวแจสป้าเขาตัวข้าในตอนเนี้ย ไม่อยากจะต่อสู้อีกต่อไปแล้วอะ ขอร้องล่ะทุกคน อันนี้ผมขอพูดในแบบที่ผ่านมาไปเลยนะ อันนี้ขอระบายสิ่งที่อึดอัดมานานแล้ว ก็คือไอตัวตนของแจสป้าในช่วงแรกของเกม คือช่วงแรกของเกมอะเราเข้าใจแหละว่ามันมีความขัดแย้งระหว่างฝ่ายรอกับฝ่ายคาออสนะ ซึ่งแจสป้าเนี่ยมันจะมีช่วงงี่เง่าอยู่2ช่วงนึกออกไหม ก็คือมันจะมีช่วงที่ไอที่ตีป้อมขู่เขาเซอร์ซุมะ ตอนนั้นแกก็ไม่ได้มาช่วย เพราะว่าแกไม่อยากตีไฟเดียวกันนึกออกไหม แล้วพอเป็นตอนเหตุการณ์กลุ่มต่อต้านมาตี มาสู้หรือมาตีป่ะ ไม่ใช่ ตอนที่เหตุการณ์ที่ลักพาตัวสเตล่า คือแจสปาก็ไม่อยากต่อสู้กับกลุ่มต่อต้านเพราะก็เป็นฝ่ายคาออสเหมือนกันนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยตอนผมเล่นแรกๆนี่คือโมโหมากๆคือนายทำอย่างนี้ได้ลงคอได้ยังไงวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย แต่อนามารีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะผมก็โอเคในเมื่อไม่ว่าก็คือไม่ว่า เขาซึ่งในตอนหลังมันจะมีปมที่เฉลยว่าเพราะอะไรนะฮะก็พอเข้าใจได้อยู่ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่มาถึงจุดเนี้ยน่าจะโมโหเสียกับ แจสปาหลายมาพอสมควรนะแต่ว่าตัวโรซ่าเองก็มีช่วงที่ไม่ได้มาช่วยเราสู้เหมือนกันก็คือด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากจะต่อสู้กับฝ่ายรองเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนเนี่ย อาจจะมีจุดยืนที่เหมือนกันก็ได้นะฮะ โอเคเรามาพูดถึงการถอนตัวของแจสปาข้างหลังกัน หลังจากที่ผมระบายไปหมดแล้ว
じゃあな、みんな。長いこと世話になったな。
ลาก่อนนะทุกคน คงได้เจอกันที่ไหนสักแห่งที่โลกใบนี้นะสเตล่าทำใจไม่ได้นะฮะ
ステラ。
เฮ้ยสเตล่า
そっとしておいてあげなさい。きっと別れが辛いのよ。
ปล่อยตัวสเตล่าไปเถอะนะ ถ้าทางสเตล่ายังทำใจรับไม่ได้นะ
体に気をつけてね、ジャスパー。この際ゆっくり休むといいわ。
ดูแลตัวเองให้ดีด้วยล่ะแจสปา เรื่องทางเนี้ยไม่จำเป็นต้องห่วงหรอกนะ
カオス班の班長は私が担当するから安心してちょうだい。
เรื่องหัวหน้าทีมคาออสเนี่ย เดี๋ยวตัวฉันจะเป็นคนรักษาการแทนให้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องห่วง
ありがとよ。姉さんが班長なら安心だぜ。ステラにはよろしく伝えておいてくれ。
ขอบคุณมากเลยเจ๊ ถ้าเจ๊เนี่ยรักษาการแทนผมแล้วก็นะ ทำให้ผมวางใจขึ้นเยอะเลยส่วนเรื่องสเตล่าเนี่ยช่วยฝากบอกลา ตัวเธอให้หน่อยนะ
ところで、あなたのお仲間たちはこれからどうするの？
จะว่าไปแล้วเนี่ย เหล่าเพื่อนๆของเธอ จะเอายังไงกันต่อเหรอ
俺はもちろん頭についてくぜ。どんな時もついていくって決めてるからな。
ตัวข้าน่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าข้าจะตาม หัวหน้าไปอย่างทุกที่ทุกแห่งหนทุกฝีก้าวเลยทีเดียว
私もお頭と一緒に森に戻るよ。そばについてないとちょっと心配だしね。
อันนี้ VU นะเมื่อกี้ผมก็เลยอธิบายเนาะไลเนอร์ไอหัวเหม่งเนี่ย ก็คือหนึ่งในแก๊งของ Jasper Family นะ ส่วน RBU เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในแก๊ง Jasper Family เหมือนกันเป็นหัวสมองเป็นมันสมองของทีมนะ บวกกับ มีอายุเยอะก็เลยดูมีบทบาทเป็นพี่สาวของกลุ่มมากกว่านะ ตัวฉันเองเนี่ย ก็จะตามหัวหน้าไปที่ป่าด้วย ถ้าให้พูดตรงๆแล้วก็แอบเป็นห่วงนะ
そ
อดเป็นห่วงไม่ได้
キリオン、あなたは？
เหรอ คิริออน แล้วตัวนายล่ะ
俺はジャスパーとも別れて一人で生きていくことにした。
ข้าน่ะ ไม่ตามแจสป้าไปด้วยหรอกนะ ข้าจะไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
俺が追っていたジャスパーは死んだ。俺はふぬけた男に興味がない。
ตัวข้าน่ะถูกตามล่าไว้อยู่ ถ้าเกิดแจสป้าตายขึ้นมาเนี่ย ข้าก็ไม่สนผู้ชายพรรค์นั้นหรอกนะ ก็คือเครื่องแจสป้า เอาสั้นๆนะ เครื่องใช่ไหม ก็คือไอ้คิริออนน่ะมันพูดเป็นเชิงว่า ข้าน่ะถูกตามล่าอยู่ ถ้าเกิดแจสป้าตายขึ้นมาเนี่ย ข้าก็ไม่สนผู้ชายพรรค์นั้นหรอกนะ ก็คือ ถ้ามันจะตายขึ้นมาเนี่ย ข้าก็ไม่สนแล้วนะฮะ
すまねえな、キリオン。お前の期待に応えられなくてよ。
ต้องขอโทษจริงๆนะคิริออน ที่ทำให้นายผิดหวังมากขนาดนี้นะ
じゃ、そろそろ行くか。
ถ้างั้นรีบออกเดินทางกันดีกว่านะ
ローザ、そしてユリ。騎士団をよろしく頼むぜ。
โรซ่า แล้วก็ยูริ เรื่องกลุ่มอัศวินแกะขาวเนี่ย ฉันขอฝากพวกนายด้วยนะ จริงๆมันต้องพูดว่าข้าเนาะ ผมเผลอติดคำว่าฉันน่ะบ่อยมากเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพยายาม โรซาลินเงียบเลยฮะ
わかった。ジャスパー、またきっと会おうね。
เข้าใจแล้วล่ะ แจสป้า ขอให้โชคดีนะ
ああ。じゃあ、あばよ。
เออ ถ้างั้นลาก่อนนะ
お頭、それじゃあ行きましょうか。
หัวหน้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พวกเราก็รีบออกเดินทางกันเถอะ
ああ。
เออ
ジャスパー、待ってくれ、ジャスパー。
แจสป้า รอก่อน แจสป้า
あれは、ローザか。
เฮ้ นั่นมัน โรซ่านี่นา
お頭、それじゃあ先に行ってますよ。
หัวหน้า ถ้างั้นเนี่ย พวกเราจะขอล่วงหน้าไปก่อนละกันนะ
お、おう。
อืม เออ
ジャスパー、やっと追いついたか。
แจสปา ตามทันจนได้นะ
どうしたローザ、そんな息せき切って走ってきてよ。
มีอะไรงั้นเหรอโรซ่า ถึงได้รีบร้อนมาถึงที่นี่เชียว
お前が抜けると聞いて、私はどうしたらいいのかわからなかった。
ความรู้สึกของนายในตอนนี้เนี่ย ตัวฉันเองก็พอจะเข้าใจอยู่บ้างนะ
私もお前と同じように家族への思いに悩まされ、
ตัวฉันเองอ่ะ บางทีอาจจะเหมือนกับนายนะ ที่มีเหตุผลในการต่อสู้นะ
そして
ก็คือ
カオスへの反発を力に戦ってきたからだ。
ตัวโรซาลินเนี่ยเขาบอกว่าทำตามหน้าที่เพราะคำสั่งแล้วก็บทบาทที่ได้มานะ แล้วก็ตัวโรซาลินก็บอกอีกว่า แล้วก็สามารถต่อสู้กับฝ่ายคาออสโดยไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ก็คือเดิมทีจงเกลียดจงชังฝ่ายคาออสถึงได้ต่อสู้นะฮะ แจสปาก็บอกมาว่า
だがこの白羊騎士団に入って私は変わったと思う。
แต่ว่า พอได้มาอยู่กลุ่มอัศวินแก่ขาวแล้วเนี่ย ตัวฉันเองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย
ローにもカオスにもいろいろな人がいる。そんな当たり前のことにやっと気づけた。
ไม่ว่าจะเป็นคนของฝ่ายรอ หรือว่าคนของฝ่ายคาออสเนี่ย ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการนะ ก็คือมีทั้งคนเป็นคนดีและก็คนไม่ดี เหมือนกันนั่นแหละ
そしてジャスパー、それはお前も同じではないか。
แล้วก็แจสปา ตัวนายเองเนี่ย ก็คิดเหมือนกันใช่ไหม ก็คือรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม แจสปาก็เงียบไปนะฮะ
ローとカオスの対立も王女という立場も抜きにして、
ไม่ว่าจะเรื่องความขัดแย้งระหว่างฝ่ายรอกับฝ่ายคาออส หรือว่าในฐานะขององค์หญิง ไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะ จะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ
ジャスパー、私はお前とこれからも共に戦いたい。
แจสปา ตัวฉันน่ะ ขอเพียงแค่ให้นายอ่ะ คอยสู้เคียงข้างฉัน แค่นั้นก็พอ
だから騎士団に戻ってくれ。頼む。
เพราะแบบนั้นน่ะ ช่วยอยู่กลุ่มอัศวินแกะขาวได้หรือเปล่า แจสปานี่
ありがとよ、ローザ。わざわざ追っかけてきてくれてよ。
นี่เป็นฉากอย่างนี้ได้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันทำไม่ได้นะหรือว่าผมไม่เคยลองทำก็ไม่รู้แต่จำได้ว่าทำไม่ได้นะ โอเคเรามาพูดเนื้อเรื่องกันต่อ ขอบคุณนะโรซ่า ที่ได้รีบวิ่งมาหาฉันถึงขนาดนี้
俺もローの奴らを前のように憎みきれたら、きっと戦い続けることができただろうにな。
ตัวข้าน่ะ ถ้ายังจงเกลียดจงชังฝ่ายรอเนี่ยข้าอาจจะลุกขึ้นสู้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนสมัยก่อนก็ได้นะ
ジャスパー。
แจสปา
泣くなよ、ローザ。お前に泣き顔は似合わねえぜ。
ไม่เอาน่าโรซ่า ตัวเธอในตอนนี้ ดูไม่ได้เลยนะ
知らぬ。私だってなぜ涙が出てくるのかわからないのだ。
ไม่ใช่ซะหน่อย ตัวฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมจู่ๆก็
思えばお前とはくだらねえことでよく喧嘩してきたな。
จะว่าไปที่ผ่านมาเนี่ยเวลาคุยกับเธอทีไรเนี่ยมักจะเป็นเรื่องการทะเลาะซะส่วนใหญ่อะนะ
ローとカオスの戦争も所詮はくだらねえ大喧嘩なんだろうな。
ส่วนเรื่องสงครามระหว่างฝ่ายรอกับฝ่ายคาออสเนี่ย มันก็เหมือนกับการทะเลาะที่ดูยิ่งใหญ่กว่าแค่นั้นเอง
お前との喧嘩、ムカつくこともあったが楽しかったぜ。
การที่ได้ทะเลาะกับเธอเนี่ย ถึงแม้ว่าอาจจะดูไร้สาระอยู่บ้างก็ตามนะแต่ฉันก็สนุกกับมันนะ
俺のために流してくれたお前の涙、忘れねえよ。
ขอบคุณนะที่เธอร้องไห้เพื่อฉันน่ะ ข้าน่ะจะไม่มีวันลืมน้ำตา ของเธอเลยล่ะ
じゃあな、ローザ。あばよ。
ลาก่อนนะโรซ่า ขอให้โชคดี
ジャスパー。
โอ้โห เชื่อไหมว่าฉากเนี้ย หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะแต่ว่าผมได้ยินเสียงของโรซาลินไง ฉากเนี้ยโรซาลินเรียกแจสปาทั้งน้ำตานะฮะ เหมือนจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะฮะ ก็เอาจริงๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ากะจะลุยยาวนะ แต่พอมาเจอ part นี้เนี่ย ผมคงต้องพักเพียงเท่านี้ไปก่อนแหละ เพราะว่าด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ย แม่งดราม่าจัดๆ <laughs> คือผมเป็นคนที่อินกับบทอย่างเงี้ยแหละ ก็คือพอฉากไหนที่มันมีฉากเศร้าเนี่ยจะรีบหยุดก่อน เพราะว่าพากย์ต่อไม่ไหวนะฮะ จริงๆไม่ได้กะจะทำภาคนี้นะ กะจะแปลเป็นบทสรุปแหละ แต่ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันยาวเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยมากนะ ก็ต้องอาศัยแปลเอาอะ พอแปลปุ๊บถึงจะได้นึกเนื้อเรื่องออกได้อะฮะ สำหรับใครที่ ดูถึงคลิปนี้เนี่ย สามารถไปดูคลิปต้นตำรับของ ตัวอีโดล่าของเกมนี้ก็ได้นะ ทางอีโดล่าชนาลูซึ่งในตอนแรก ของ channel นั้นเนี่ย รู้สึกว่าตอนแรกเขาบอกจะประกาศปิดนะ แต่ไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่าเขากำลังอัปเดตซีนสำคัญในเกมอยู่ที่เป็นเนื้อเรื่องนะฮะ สำหรับใครที่อ่านญี่ปุ่นได้อยู่แล้วเนี่ยก็ไปสามารถเสพได้นะ ส่วนใครที่ อ่านไม่ได้เนี่ย แต่อยากจะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ย ก็ไปดูคลิปที่ผมพูดได้นะ ถ้าสงสัยอะไรเนี่ยไปถามในคอมเมนต์ได้ในคลิปนั้นนะว่าเฮ้ยเรื่องราวทำไมเป็นอย่างนี้นะผมก็ จะมาตอบอธิบายให้ฟังให้แล้วกันนะ เพราะผมเข้าใจว่าบางคลิปเนี่ยผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัด หรือว่าบางคลิปเนี่ย อาจจะแบบพูดเร็วเกินไปหน่อยนะ ก็จะพยายามพูดช้าๆอยู่นะฮะ ในตอนนี้ผมก็พยายามทำบทสรุปให้ครบนะฮะ ตอนนี้ลุยถึงบทที่ 10 แล้ว ซึ่ง ของเกมเนี่ยมันมีทั้งหมด EP ที่ 1 นะ 15 นะฮะ มีทั้งหมด 15 บท ซึ่งหลังจาก 10 เป็นต้นไปเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะยาวมาก คือยาวสัสๆเลย คือยาวจัดๆอ่ะบอกเลย โดยเฉพาะไอ้11 เนี่ย อันนี้ก็หนุก 12 ก็อึ้งนะฮะ ส่วน 13 14 เนี่ย บทตัวร้ายมันสนุกนะ ถ้าเกิดได้อ่านเนี่ยเราจะรู้สึกสนุกกับมัน โอเคเรามาพูดถึงแค่นี้ก็พอนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับในวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย